ตั้งใจบริการลูกค้าเราตั้งใจสวีทลูกค้าเราตั้งใจทำงานช่วยเหลือผู้เพื่อนฝูงเราตั้งใจพวกเรามีความสุขไหม มีความสุขนะครับ เพื่อนลำบากเราลำบาก เพื่อนได้ดีเราได้ดี เพื่อนเหนื่อยเราเหนื่อยรู้สึกภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
ไม่ใช่ว่าเพื่อนเหนื่อยแล้วฉันนอน เพื่อนเหนื่อยแต่ฉันเดินน้อยลงซะโจ้ว่าไม่มีความสุขหรอก จริงๆหัวใจของการ ทำงานร้านอาหารการบริการเนี่ยนะซะโจ้บอกเลยนะว่าถ้าใครยึดหลัก จริงใจถูกต้อง เหมือนที่เต๋าตอกแหละซื่อสัตย์ตรงไปตรงมากับลูกค้า คือทุกๆวันมีแต่รอยยิ้ม ทุกๆวันมีแต่การพัฒนาไม่หยุด อะไรที่มันดีนำมาบอกมากล่าวมาเสนอไม่ใช่แค่ลูกค้ามาร้านเธอขายดีนะลูกค้ามีความสุขไหมมาที่ร้าน ไม่ใช่มากินข้าวที่ร้านเหมือนมาแบกเอาอะไรกลับไปอยากจะมาไหม ถูกเท่าไหร่ก็ไม่มานะ ต้อง บริการดีใส่ใจวันหลัง ก็ต้องนึกถึงหน้าอยากจะมากินซูชิร้านนี้ว่ะเขาบอกว่าข้าวน้อยน้อยจริงมาทุกครั้งก็10 กรัม8 กรัม9 กรัมจริง เหมือนกันนะฮะถ้าพวกเราพักอยู่หอพักอ่ะ เจ้าของหอพูดจาดี น้องเป็นไงมั่งห้องอ่ะหน้าต่างเป็นไงมั่ง อากาศเป็นไงมั่งรู้สึกดีไหม ถูกดีไหม แต่ไม่ใช่เห็นหน้าแล้ว สิ้นเดือนจะเก็บค่าเช่าอย่างเดียวไม่เคยถามเลย รู้สึกไม่ happy เท่าไหร่ถูกไหมฮะ เหมือนกันเราขายของอะเห็นลูกค้ามาซื้อประจำประจำเนี่ยเลยเคยถามลูกค้าไหมว่าลูกค้าเป็นยังไงมั่งอร่อยไหมอย่างน้อยอันดับแรกสัมผัสแรกก็คือรอยยิ้มความสัมพันธ์ที่มีให้กัน จำไว้นะครับว่าถ้าคิดจะก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่แค่การที่เราจะสัมพันธ์กับลูกค้าความสัมพันธ์ในกลุ่มพนักงานกับเพื่อนกับฝูงการรับโทรศัพท์การพูดจาให้ความช่วยเหลือกัน มันจะเป็น ภายในใจเรามันจะเป็นความสุขเหมือนเราได้สร้าง พลังบวกพลังแห่ง การคิดบวก เธอสังเกตเลยถ้าใครเป็นคนบุคลิกที่ ไม่ผ่อนคลายแบกความเครียดมีแต่ สิ่งต่างๆที่คาดหวังว่าต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ทั้งที่กินคนโดนโควิดเดือดร้อนกันทั้งโลกทั้งประเทศแต่เรายังบอกว่าเราดีที่สุด ซาโจ้ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะซาโจ้ว่าซาโจ้พา60ชีวิตทั้งสองสาขาเนี่ยก้าวมาได้ขนาดนี้ซาโจ้รู้สึกว่ามีความสุขเห็นพวกเธอมีงานทำพวกเธอมีรายได้ที่โอเค ซาโจ้มีความสุขและเป็นความสุขที่ภายในออกมาจริงๆแล้วและทำงานทุกวันแล้วฉันก็มีความสุข ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ทุกคนจะมีความสุขพอไปถึงลูกค้าลูกค้ามีความสุขวันหลังเขาก็มาอยากซื้อที่เธออยากบริการที่เธอเพราะว่าพวกเราใส่ใจเขา นะครับถ้างั้นภายในเราต้องช่วยเหลือกันเข้มแข็งกันพวกเราก็ จะมีความสุขลูกค้ามาทานที่ร้านเราก็จะมีความสุขลูกค้าออกจากร้านไปก็จะมีความสุข ไปที่บ้านไปพูดต่อไปก็มีความสุขเห็นไหมครับมันจะเป็น step step ส่งต่อไปแต่ถ้ามาที่ร้าน เดือดทะเลาะกับเต๋ามีปัญหากับแสงกลับไปบ้าน ลูกค้ามีปัญหาต่อไหมหงุดหงิดที่บ้านต่อไหม ต่ออีกครับ อาหารราคาแพงบริการก็ไม่ดียิ้มสักนิดก็ไม่มี บอกวัดอุณหภูมินี่เหมือนจะฆ่า วัดอุณหภูมิหน่อยค่ะ ลูกค้าสวมแมสก่อนตักไอศครีมหน่อยนะคะ อ้าวขำอะไร อันนี้คือพูดเรื่องจริงถ้าเรามีคำพูดที่แบบคุณลูกค้า รบกวนใส่แมสหน่อยนะคะ ลูกค้าช่วยวัดอุณหภูมิหน่อยนะคะคำพูดที่ ไพเราะที่แผ่วเบาที่นุ่มให้ความเมตตา ให้ความเคารพกันให้เกียรติกัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร เหมือนเรานั่งรถกลับบ้านเนี่ยรถติดๆเนี่ยกินตลาก็อารมณ์เสีย น้ำฝนก็อารมณ์เสียไอ้แสงก็อารมณ์เสียสามรถติดกันน่ะกูบีบแต่มึงก็บีบแต่กูจะเบียดกูก็จะเบียด แทนที่จะใช้สติสมาธิมีอารมณ์ใจเย็นๆ ที่จริง รถติด แสงเธอจะเหาะไปเหรอ ถึงได้อารมณ์เสียแล้วมันหาย รถติดเหมือนกันไปได้ไหม พี่ฝนอยู่ข้างหน้ากินก็อารมณ์เสียแสงก็อารมณ์เสียแล้วมันจะไปได้ไหม มันไม่ได้แก้อะไรได้เลย นะครับก็เหมือนเช่นเดียวกันคนเป็นโควิดกันทั้งโลกคนลำบากกันทั้งโลกทั้งประเทศ แต่ถ้าใครรู้จักผ่อนคลายหน่อยนะครับด้วยเหตุและผลซะโจ้ว่ามันนำมาซึ่งความสุขแล้วก็ พวกเราสบายใจ การที่ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขทำงานที่เรารักและอบอุ่นเนี่ย ซาโจ้ไม่ได้เชื่อว่าเงินเป็นตัวสำคัญทุกเรื่องนะฮะ จริงๆแล้ว เงินคือตัวนำทางที่ดีที่สุดพาเราใช้พาเรา มีบ้านมีรถมีงานที่มั่นคงพ่อแม่มีความสุขแต่ตัวความสุขคือวิธีคิดของเราถ้าเราคิดไม่เอาเปรียบผู้อื่นเราอยากเป็นผู้ให้ในสิ่งที่เราให้ได้ถ้าเราอยากเป็นผู้ให้ซาเจอร์คนบอกเลยว่าถ้าเราจะให้เราต้องเป็นคนที่พร้อมกว่าแข็งแรงกว่ามั่นคงกว่าถูกต้องไหมครับ แต่เธอบอกว่าเธออยากจะสอนคนอื่นแต่เธอใจร้อนวู่วามมากเลย สติอารมณ์ตัวเองยังควบคุมไม่ได้แต่อยากสอนคนอื่นเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมเต๋า มีอะไรก็ด่าเพ่ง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 อย่างเงี้ยได้ไหม ไม่ได้คุณจะเป็นผู้นำคนต้องสติ ต้องมีความเป็นคนอดทนสูง ต้องมีหลายๆอย่างพวกเดินไปดู YouTube ซาโจ้เลย7 เดือนน่ะยอดกินเนื้อซาโจ้จะ4 ล้านวิวแล้วเข้าไปดูนั่นน่ะช่องคนรักซูเชียดูเขาด่าซาโจ้ดิไอ้หน้าปลาหลด ไอ้ อะไรวะ ไอ้หัวโล้นไอ้ค่อม มึงแดกเคี้ยอะไรอ่ะ จริงๆนะซาโจ้ไม่ได้พูดนะครับไม่รู้ซาโจ้ก้าวมาถึงวันนี้ได้ไงซาโจ้ไม่เคยมีอารมณ์ร่วมกับความโกรธเลยนะ เป็นเพราะซาโจ้ฟังธรรมะหรือเปล่าไม่รู้ แต่สิ่งที่ซาโจ้ดีใจเฮ้ยยอดวิวกูนะ จะ4 ล้านวิวอ่ะ ยอดกินปลาไหลวันนั้นน่ะ จะ2 ล้านแล้ว ยอดอุ้มปลาดิบแต่ละยอดมีแต่ล้านกว่าล้านกว่าวิวเฮ้ย แต่สิ่งที่หลายคนบอกว่า คือสิ่งหนึ่งที่ซาโจ้ดีใจมากก็คือว่าไม่ได้คาดคิดว่ายอดวิวจะสูงขนาดนั้นแต่สิ่งที่ซาโจ้ มีความสุขเพราะว่าเอ๊ะเราชนะได้ไงโดยไม่รู้ตัวชนะความโกรธอ่ะซาโจ้ไม่โกรธจริงนะฮะ ซาโจ้เลยจะเปลี่ยนชื่อเป็นว่าเอ๊ะ ให้คนมาด่าหรือเปล่าว่าดีกว่า ให้เขามาระบาย เฮ้ยจริงๆนะซาโจ้รู้สึกมีความสุข ในการที่เรามีเป้าหมายชีวิตแล้วเราทำเป้าหมายชีวิตเราให้ก้าวไปโดยไม่หวั่นอุปสรรคต่อคำพูดใดๆของคนแต่สิ่งที่ซาโจ้พูดนี่ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะครับไม่ใช่ซาโจ้มายืนให้พวกพูดแบบเอ๊ะซาโจ้พูดเอาหรือเปล่าไม่โกรธอันนี้พวกเธอก็เอาไปคิดเอาเอง ถ้าใครไม่ได้ขัดเกลาจิตใจด้วยธรรมะนะ ซาโจ้ท้าได้เลยนะครับปากพูดได้ว่าไม่โกรธแต่จริงๆความโกรธในใจจะไม่หายไปไหนแต่ถ้าเราหมั่นฝึกตัวเองฟังธรรมะ ฝึกสมาธิ ฝึกความอดทนมีสติ มันจะค่อยๆหายไปแต่ก่อนซาโจ้ก็ใจร้อนเหมือนพวกเธอนั่นแหละ นะครับถ้าเราอยาก ทำอะไรให้สำเร็จจงฝึกตัวเองเป็นคนมีความอดทน รู้จัก อดกั้น นะครับแล้วพวกเราจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ7 เดือนที่แล้วคนติดตาม YouTube ซาโจ้ 1,000 คน เขาบอกว่าต้องมีเท่าไหร่วะถึงจะไลฟ์สดได้เฮ้ยซาโจ้ทำเล่นๆก็เอาคลิปลงไปเล่นๆเล่นๆนะเปิดช่องมาคนติดตามตอนนี้ 27,000 แล้วมั้ง มียอดวิวที่ตกใจจะ4 ล้านวิวซาโจ้ตกใจนะ แต่จริงๆบางคนเนี่ยต้องอาจจะลบคลิปไปแล้วถูกไหมเพราะโดนด่าเยอะมากสมมติว่ามีคนกด follow เห็นวิวนี่อยู่4 ล้านวิวต้องมีคนไม่ชอบอยู่ประมาณ 20% ก็หลายแสนอ่ะล้านละ 200,000 ถ้า4 ล้านก็800,000 คนด่าเยอะขนาดนี้มึงอยู่ไหม อาจจะปิดไปแล้ว อ่ะฮะอย่าไปคิดมาก เราไม่ได้เจตนาที่จะทำอะไรให้มันไม่ดีแต่มันคือการแสดงออกในการกินเขาจะด่า เขาด่าจินตลาสัจินตลาจะดับได้ไม่รู้ ลองมีคนด่าแสงผ่านเฟซเด้ โทษนะครับอีปอบเนี่ยมันคือแสดงโตแท้สมมุติแสงเป็นไงของขึ้นไหม ปี๊ดเลยนะเห็นไหม เห็นไหมอันนี้คือคนหมู่มากจะคิดอย่างนี้ แต่ถ้าวันหนึ่งแสงคิดได้เหมือนซาโจ้บอกนะความสุขความปิติจะเกิดขึ้นกับเธอทุกๆคน นะครับอยากให้ทุกคน ไม่เป็นไรในวันที่ซาโจ้พูดแบบนี้เธออาจจะยังไม่ถึงจุดที่คนที่จะมีความสุขได้นี่ต้องใฝ่หาธรรมะนะครับ อย่าลืมว่าชีวิตเราเน่ะ เป้าหมาย อยากจะมีเงินอยากจะมีรถมีบ้านมีความสุขมีครอบครัว เป้าหมายทุกคนมีหมด ปลายทางน่ะเคยคิดถึงไหมเต๋า ปลายทางเราเหมือนกันนะอย่าลืมว่าปลายทางทุกคนต้องตาย พูดความจริงว่าทุกคนต้องตาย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 ทุกคน แต่เราไม่เคยเตรียมตัว กับความตาย ความตายก็คือการพอเพียงการรู้จักมีความสุขกับปัจจุบัน แต่เราจะมองหาเป้าหมายอย่างเดียวถูกไหมเต๋าที่เต๋ายอมเล่นบอลทุ่มเททุกวันนี้เพราะอะไร <laughs> พูดเล่นพูดเล่นเพราะอยากมีเงิน แต่จริงๆนะฮะมนุษย์เรามีสองอย่างคือตามหาเป้าหมาย เห็นไหมฝนเราวิ่งหาอะไรเนี่ยอยากให้พ่อแม่มีความสุขใช่ไหมฮะ เป้าหมายชีวิตอยากมีบ้านให้พ่ออยากมีรถให้พ่อแต่ลืมมองปลายทางนะฮะถ้าเรามองคู่ขนานกันไป ชีวิตเราจะมีความสุข นะครับการขายของเนี่ยซาโจ้ไม่อยากให้เรา